วิว วรรณรทโบกมือลาเมืองไทยหนีไปพักใจยาวๆค่ะ ก็ต้องบอกว่าขอหลีกหนีดราม่าไปใช้ชีวิตตามสไตล์สาวโสดแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวคนดังอย่างวิว วรรณรทเพราะหลังจากที่ได้เลิกรากับพระเอกหนุ่มเจดก็ได้มีการแชร์คำคมไปมาจนเอาแฟนๆนั้นจับตาว่ากำลังดราม่าฟาดฟันกันคำคมหรือเปล่าล่าสุดวิวก็ได้โบกมือลาเมืองไทยไปเที่ยวพักใจที่ญี่ปุ่นแล้วล่ะค่ะพร้อมอัปเดตว่าแฮปปี้ตลอด flight นอนหลับยาวตลอดคืนอาหารบนเครื่องอร่อยทุกเมนู enjoy มากค่ะถึงญี่ปุ่นโดยสวัสดิภาพท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้การเดินทางในทริปนี้ราบรื่นและเต็มไปด้วยความสุขค่ะส่วนเรื่องของดราม่าก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะมีแฟนๆที่อยู่ทีมวิวและให้กำลังใจเยอะมากค่ะ